พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 5 6 7 8
นักกีฬาวิ่งผลัดทุกรายการนะครับ เริ่มลงทะเบียนช่วงบ่ายเวลา 12:30 น.นะครับ นักกีฬาวิ่งผลัดทุกรายการนะครับ เริ่มลงทะเบียนช่วงบ่าย เวลา 12:30 น.ครับ
ปัญญานะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด8 นาที 7 วิค่ะ เก่งมากนะ